สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่ในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แน่นอนว่าภายในงานนะคะมีบูธกิจกรรมเยอะแยะต่างๆ มากมายเลย แต่วันนี้นะคะเราจะพาไปดูนี่เลยค่ะ scd autoseats นะคะว่าเขาเนี่ยจะมีอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันบ้าง เดี๋ยวเราไปที่บูธเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุชา
สวัสดีครับ
ติ โอ้โห พี่สุชาติกำลังขมักเขม้นเลยทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ดู list รายการสั่งของของลูกค้าครับผม
ค่ะ
สองวันนี้ยุ่งมากเลยแทบจะไม่ได้กินข้าวเลยครับผม
โอ้โห ดูผอมลงเลยนะคะพี่สุชาติอ่ะโอเคค่ะพี่สุชาติเดี๋ยวขออนุญาตขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ
วันนี้อ้อมมาที่งานมอเตอร์โชว์แล้วแล้วก็
ครับ
เอส ซี ดี มาด้วย
ใช่ครับผม
พี่สุชาติมีอะไรมาโชว์บ้างคะ
อ่าหลังจากที่เราสัญญากันไว้ใช่ไหมครับเมื่อก่อนหน้านี้ว่าจะมีงานเต็มๆมาให้ดูวันนี้มีมาหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปชมว่ามีอะไรบ้าง ก็เริ่มจากคันนี้ครับตัว แอล เอ็กซ์ ของเราชุดแต่งยังครบครันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเบาะผู้สูงอายุเบาะ
ค่ะ
วี ไอ พี ทำรางประตูไฟฟ้าบันไดไฟฟ้าก็ยังมีให้ลูกค้าเลือกเหมือนเดิมครับผมตัวนี้แต่พระเอกในงานของเราคือไอ้เจ้า
ค่ะ
Gen สี่ของเราเนี่ยครับที่จะพาไปชมครับผม
ค่ะ ตัว Gen สี่ที่พี่สุชาติบอกเนี่ยเขามีความพิเศษยังไงบ้างคะ
โอ้โหค่อนข้างครบครันเลยครับที่เรามาแต่งนะครับเราไม่ได้แต่งเอาสวยนะครับสวยนั่นคือส่วนหนึ่งวันนี้ผมจะพามาดูในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมลูกค้าถึงแต่งแต่งเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ละเอียดทุกส่วนของตัวรถที่เราสั่งของเข้ามาว่ามีอะไรบ้างเลยครับผมก็เริ่มจากไฟหน้าครับคือเดิมๆเนี่ยไฟของเขาตรงเนี้ยตัว
ค่ะ ค่ะ
daylight เขาอะจะแผ่วๆแสงสว่างอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ใช่ไหมครับที่เราจะเพิ่มก็คือเราเพิ่มแสงสว่างมากขึ้น
อืม ค่ะ
มากขึ้นเนี่ยไปกินแบตเตอรี่ของตัวรถไว้ไม่นะครับ
อา
เราใช้เป็นแอล อี ดี มันจะสว่างกว่าปกติแต่กำลังไฟยังเหมือนเดิมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพิ่มแถบไฟเลี้ยวให้มองเห็นชัดเจนในกรณีกลางคืนเดิมๆเขาจะให้มาจุดเล็กๆแค่จุดเนี้ยแต่เราก็จะปรับปรุงตรงเนี้ยมาให้เป็นแสงสว่างที่มันเป็นเส้นมองเห็นชัดเจนขึ้น
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ถามว่าตรงนี้ได้ไอเดียมาจากไหนก็เหมือนเดิมครับทางเกาหลีเขาส่งชุดแต่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วตรงนี้ผลปรากฏว่าเราไปใช้จริงเออมันจริงที่เขาว่าจริงครับชัดเจนมองเห็นเด่นแล้วก็ดูสวยงามด้วยครับและได้ประโยชน์ในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ แล้วก็ยังเห็นว่าเป็นกระจังหน้าใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นกระจังหน้าใหม่ตัวนี้เป็นตัวเจ็ดที่นั่งมาแล้วก็เพิ่มแถบสีให้ดูแบบสีสันขึ้นมานิดนึงอ่าตัวนี้ครับสามารถเลือกได้ในตัวแถบสีครับผม
ค่ะ ค่ะ ถ้าสมมติว่าอ้อมชอบสีแดงล้วนก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงล้วนได้หรือว่าเป็น
สั่งได้สั่งได้ครับสั่งได้ครับ
แดงขาวแดงน้ำเงินก็คือได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหลายท่านอาจจะแบบบางท่านไม่ชอบ
กับ
ไม่ชอบแถบสีตรงนี้ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ให้เป็น
กับ ได้ครับ
ให้เป็นแบบเดียวกัน
ก็คลิปก่อนหน้านี้ที่เราถ่ายไปใช่ไหมครับแถบสีจะไม่มีก็ให้ดูที่ตรงนั้นได้เลยครับผมอันนี้ด้านหน้าเราหมดแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างครับ
ใช่ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ ได้เลยค่ะ
เรามาดูที่ตัวกระจกก่อนตัวกระจกตัวนี้เป็นตัวกระจกแต่ที่นั่งลูกค้าหลายท่านถามว่ามันต่างกันยังไงใช่ไหมครับกับตัวสิบเอ็ดที่นั่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆเลยครับทีนี้
ตรงนี้ ได้ค่ะ
นี่เลยครับ ที่บ้านเราก็คือจะเป็นตัว สิบเอ็ด ที่นั่ง
ค่ะ
โอ้โหใหญ่โตมโหฬารมาก
โอ้โฮร้านใหญ่จริงๆนะคะคุณผู้ชม
ใหญ่จริงๆครับผมทีเนี้ยถ้าลูกค้าตัวเจ็ดที่นั่งคือเนี่ยครับออกทรงสปอร์ตถ้าลองมาเทียบดูครับขนาดเห็นไหมครับงานสองวันเนี้ยลูกค้าเดินเข้ามาหาผมสิ่งแรกที่เขาชี้เลยเนี่ยผมอยากได้กระจกเล็กอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มีไหมลูกค้ามาไม่ผิดหวังเลยครับพอมาเทียบลูกค้าตกใจเฮ้ยมันใหญ่จริงอ่ะ
ค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะ
เออมันใหญ่จริงๆอ่ะก็อย่างที่ผมบอกบางท่านบอกเฮ้ยใหญ่มองชัดอ่าอันนั้นไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่บางท่านบอกหุยมันใหญ่ไปอยากได้แบบสปอร์ตนิดนึงมีไหมอย่างเงี้ยไปดูสเปคอเมริกาสเปคเกาหลีอยากได้แบบนี้เราก็มีมาตอบโจทย์
อา ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ระบบความปลอดภัยก็ยังมีเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตัวสัญญาณเตือนมุมอับ
อืม ค่ะ
ไฟเลี้ยวทุกอย่างการทำงานปรับเอียงองศาผมให้ลูกค้ามาลองนั่งดูว่าเปลี่ยนตรงสปอร์ตเข้าไปแล้วตำแหน่งนั่งเป็นยังไงมองชัดเจนไหมลูกค้าบอกเออไม่ผิดหวัง
ค่ะ ว้าวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ้อมีคำถามค่ะพี่สุชาติ คืออันเนี้ยมีตัวแจ้งเตือนสำหรับมุมอับสัญญาณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มีครับ
แต่ตัวนี้มีไหมคะ
ใช่ครับ อ่าตัวเนี้ยมีเฉพาะตัว เอส แอล
อา
แต่ อี เอ็กซ์ ไม่มี
อ๋อ
แต่ลูกค้าที่ใส่บานใหญ่ แต่อยากได้ระบบเตือนทางเราก็มี
ก็ใส่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ใส่ได้ครับอุปกรณ์ส่วนใหญ่เราจะสั่งตรงรุ่นเข้ามาการติดตั้งชุดสาย
ค่ะ
หลายท่านถามว่าเฮ้ยแล้วกล้องมาใส่กันได้ไหมมันต้อง calibrate ใหม่ไหมต้องบอกว่าเราสั่งของเข้ามาเขาก็จะมีทีมช่างที่ให้คำแนะนำสบายใจหายห่วงได้เลยครับ
ค่ะ โอ้โฮ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนกระจกเป็นแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้สบายใจหายห่วง
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
มีความปลอดภัยด้วย
ถูกต้องครับผม
ส่วนใครที่อยากจะได้กระจกแบบเดิมๆ แต่อยากติดตั้งความปลอดภัยเพิ่มเติม
ครับ
พี่สุชาติก็สามารถทำได้
หลายๆท่านบอก
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นอยากมาดูงานจริงเนี่ยครับมีเวลาแวะเข้ามา
อา เชิญนะคะ
จะได้เห็นความแตกต่างว่าทำดีไม่ทำดีอ่าเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีเนี่ยครับเรามีงานจริงให้ดูครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นตัวโครเมียมรอบคันครับ
ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
นะคะ ค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับโครเมียมรอบคันคราวที่แล้วเราก็จะได้ดูด้านบน
ตรงนี้
แล้วก็ด้านล่าง
อ๋อ มีด้านล่างด้วยค่ะ
ใช่ครับเพิ่มเติมก็จะมีเนี่ยครับตรงห้องโดยสาร
ค่ะ
ก็จะมีโครเมียมตรงนี้เข้ามา
อ๋อมีเพิ่มเติมต่อเข้าไปอีก
แล้วที่มาในงานเนี่ยลูกค้าถามว่า ถ้าโครเมียมสีอย่างเงี้ยมีไหมมีครับผม
ค่ะ อื
ตอนนี้เราก็มีมาโชว์แต่เราไม่ได้ติดในรถ
ม ค่ะ
จะมีโชว์วางที่เชลฟ์ด้านล่างครับผม
อ๋อ
อ่าในส่วนโครเมียมถัดมาก็จะเป็นชุด rack หลังคาในสำหรับ
อ๋อเป็นแหลกหลังคาด้านบน
อ่ารุ่น อี เอ็กซ์ ถามว่าทำไมถึงต้องเจาะยึด วันหนึ่งกรณีเราเดินทางกันเยอะๆ
ค่ะ
ผมถามหน่อยกระเป๋าระวางที่ไหน
โอ้โฮ ถ้า ส สำหรับอ้อม
ครับ
วางด้านหลัง แต่ถ้าหากว่าขนแบบคนเยอะๆ อ่าผู้โดยสารภายในรถเยอะ
ใช่ครับ ไม่พอแน่นอน
ไม่พอใช่ค่ะ
ใช่ครับ ได้สองอย่างหนึ่งคือได้ที่วางของสองคือความสวยงาม
ค่ะ อาใช่ค่ะ
อ่าตัวนี้ครับถ้าถามว่าติดตั้งแล้วแข็งแรงไหม
ค่ะ
เนี่ยครับ คือไม่ต้องห่วงครับ
โอ้โฮ โยกทีรถโยกไปด้วยเลยนะคะ
ใช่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 
แข็งแรงมาก
แล้วถามว่าน้ำเข้าไหมอันนี้ปลอดภัยได้เลยครับการติดตั้งของเราเรามีตัวซิลิโคน
ๆค่ะ อ๋อ
มีซีลทุกอย่างการเจาะติดตั้งเนี่ยอุปกรณ์ที่เขามาให้เราเนี่ยเวลาเราติดตั้ง rack เมื่อก่อนเราต้องรื้อหลังคา
อา
ถ้าไม่รื้อติดตั้งไม่ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องรื้อแล้วครับอ่ามีชุดอุปกรณ์ติดตั้งมาให้เรามีเครื่องมือพร้อมมาให้เราทุกอย่างครับ
ก็คือติดติดได้เลย อืม ค่ะ
ซึ่งติดตั้ง rack ตอนนี้จะเป็นเรื่องง่ายแล้วครับทีนี้
อืม ใช้เวลานานไหมคะ?
ครับผม นานไหมก็สักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ
โอ้โฮ แป๊บเดียวเอง
ครับแต่ของต้องแจ้งล่วงหน้านะครับต้องสั่งล่วงหน้า
อาต้องสั่งก่อน อ่าเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เนาะ
ครับ ก็เหมือนเหมือนถ้าย้อนกลับไปอีกนิดนึงก็คือตัวกระจกใช่ไหมครับกระจกเนี่ยผมไม่ได้มีสต็อก
ค่ะ อา
ต้องสั่งล่วงหน้าบางทีสต็อกไม่ได้เพราะลูกค้าออกสีฟ้า
ค่ะ
สีดำสีขาวเงี้ยซึ่งสต็อกไม่ได้
อ๋อใช่ ๆใช่ค่ะ
แล้วขั้นตอนในการสั่งใช้ระยะเวลานั้นเท่าไหร่สองเดือนครับ
โอ้โฮ ก็คือสั่ง Import มาเลยใช่ไหมคะ?
แต่ผมได้ยินข่าวนะครับลูกค้ารอรถก็ประมาณสองเดือน
ค่ะ อ๋อ ก็ไหน ๆ สั่งจองรถแล้ว ก็มาสั่งจอง
ถูกต้อง
อุปกรณ์กับเราได้เลย
ไม่ใช่ว่าได้รถมาแล้วอยากได้ของไม่ทันนะครับชุดแต่งเขาอ่ะ
ค่ะ
มันเป็น part อะไร
อา
การจะสั่งอะไรก็เหมือนเราสั่งของเบิกโชว์รูมครับต้องใช้ระยะเวลาณระยะเวลาตอนนี้ผมอยากให้ลูกค้าลองเข้ามาดู
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะตัดสินใจไม่ใช่แบบไปแคปรูปมาจากเกาหลีว่าตัวเองมีของอ่าไปดึงรูปจากอินเทอร์เน็ตว่าตัวเองมีของแต่เราไม่ใช่ไงเรามีของจริง
อา ค่ะ อา เรามีของจริงให้ดูเลยกับรถคันนี้
กล้องทำงานเป็นยังไงทุกอย่างทำงานเป็นไงผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับอยากให้ลูกค้าลองมาดูว่า
ค่ะ ค่ะ
งานออกมามันสมอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า
อืม
อ่ามันสมกับราคาที่เราเสียไปหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วคุณภาพของงานเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ บันไดก็เราก็ยังมีให้เลือกสองอย่างครับ
โอ้โฮแบบนี้ด้านล่าง
ใช่ครับเป็นตัวบันไดไฟฟ้าอ่าแล้วก็บันไดทรงสปอร์ตที่เราเคยดูจากคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็มาลูกค้าก็เฮ้ยดีว่ะมีให้ลองสองอย่าง
ค่ะ
ทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้น
บันไดตัวเนี้ยค่ะ มีความแตกต่างยังไงกับบันไดที่เป็นทรงสปอร์ตบ้างคะ?
ตัวบันไดไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราขึ้นมันจะเต็มเท้า
อา
อ่าแล้วเป็นระดับที่ลงมาในระดับที่พอก้าวขึ้นไม่สูงมาก
ค่ะ
ส่วนทรงสปอร์ตเราต้องเวลาขึ้นต้องเอียงเท้านิดนึงแต่ว่ามันจะได้ความสปอร์ตความสวยข้อดีบันไดไฟฟ้าเราสามารถปิดระบบได้ปิดระบบคือยังไงถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้เราปิดไว้เลยครับตัวบันไดก็จะอ่าบันไดก็จะไม่ออก
อา เป็นเรียกว่าบันไดไฟฟ้า ค่ะ เขาก็จะซ่อนไป อ๋อ เวลาเราจอดเทียบฟุตบาท
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ กลัวว่าตัวบันไดจะ ส ไปขูดฟุตบาทเราก็สามารถเก็บได้
ใช่ใช่ ลูกค้าก็เป็นคำถามที่ถามผมมาครับผมก็เปิดการทำงานให้ดูลูกค้าก็เข้าใจอ๋อมันทำงานอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม รับน้ำหนักได้มากเท่า
โอ้เมื่อเช้าเพิ่งพิสูจน์กันเลยลูกค้ามาเฮ้ยมันรับน้ำหนักจริงไหม
ค่ะ
คือก็ก็แอบเดานะครับลูกค้าน่าจะเกือบร้อย
อืม โอ้
ผมก็ประมาณเกือบเกือบแปดสิบ
ค่ะ
เนี่ยครับก็คือขึ้นกันอย่างนี้เลยครับเนี่ย เนี่ยครับขึ้นขยมให้เลยครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ แข็งแรงมากจริง ๆ
แล้วมองดูด้านข้างเห็นแม็กไหมครับ
แล้ว โอ้โฮ อ้อมเนี่ยสนใจมากเลยแม็ก เพราะว่าแม็กสวยมากค่ะพี่สุชาติ
ครับตัวนี้เป็นแม็กยี่สิบอ่าค่อนข้างออกมาแล้วโอ้โหดูดุมาก
อา เราก็เหมาะกับตัวรถด้วยที่แอบมีสีโครเมียมเล็ก
ใช่ครับ
ๆ แต่ว่าก็ยังมีสีดำที่เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย
ใช่ครับ ถึงขั้นลูกค้าขอซื้อรถอะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก
ต้องอย่างนี้ดีกว่า <laughs> กรณีเราจอดกลางคืนใช่ไหมครับเวลาเราเปิดประตูรถข้างหลังจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับลองมาดูที่ตรงนี้ครับเริ่มจากประตูคนขับก่อนนะครับ
ค่ะ อา มีไฟด้ว
อ่าเนี่ยครับอันนี้คือไฟมุมประตู
ย ค่ะ
เดิมทีมันจะเป็นทับทิมสะท้อนแสงของตัวรถต้องรอไฟมาสะท้อนเท่านั้นมันถึงจะทำงานไอ้ตัวแผ่นสะท้อนแต่ตอนนี้ก็คือช่วยเพิ่มความปลอดภัยสำหรับรถที่มาด้านหลังประตูสไลด์มีไหมประตูสไลด์ก็มีครับอ่า
อ๋อ อืม นะคะ อา
ในส่วนประตูสไลด์ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับทางโรงงานที่ติดมากับตัวรถก็คือจะมีตัวแค่สะท้อนแสงตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางเราก็คือจะมีติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา
ค่ะ อ๋อ ก็คือเป็นไฟ
ใช่ แอล อี ดี มองเห็นชัดเจนกลางคืนเวลาเราเปิดประตูออกมาครับซึ่งจะสะดวกสบายในการมองเห็นของรถข้างหลังและปลอดภัยต่อตัวเราเองด้วยครับแล้วต่อมาก็ดูด้านหลังครับด้านหลังตัวนี้ไฟเราก็จะมีสองแบบให้ลูกค้าเลือกคือหนึ่งไฟตัวหนึ่งก็คือเป็นเจ็ดที่นั่งของเกาหลีเลยส่วนเซตที่สองก็คือไฟตัวนี้สามารถปรับแต่งก็คือจากไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับสามารถแก้ไขให้มาอยู่ข้างบนได้ตัวนี้ทางเกาหลีเขาก็จัดของมาให้เรา
ค่ะ อา อา ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องใช้คือโดยปกติทั่วไปครับส่วนใหญ่ที่เราเข้าใจกันเนี่ยไฟเลี้ยวต้องอยู่ข้างบน
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่าแต่ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างถ้ากรณีจอดชิดๆนะครับคุณลูกค้าที่ออกรถไปแล้วลองดูก็ได้นะครับเอาอีกคันหนึ่งมาจอดชิดแล้วตีไฟเลี้ยวมองไม่เห็นแน่นอน
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ในเรื่องของความปลอดภัยครับประสบการณ์ใช้งานจริงผมขับรถไปหาลูกค้าผมก็เลยลองดูว่ามอเตอร์ไซค์ขับตามหลังผมมา
ใช่ไหมคะ ค่ะ เขาจะเห็น
ผมตีไฟเลี้ยวเขาจะเห็นไหมไม่เห็นครับ
อื ม ไม่เห็นเลยอ๋อเพราะว่าอาจจะเป็นแบบว่าไม่ได้อยู่ในระดับสายตาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เห็นเลย ใช่ด้วยความเคยชินของบ้านเราครับเวลามองไฟเลี้ยวเขามองตรงนี้
ค่ะ อา มองตรง มองตรง
ใช่คือใครจะขับรถแล้วมองข้างล่าง
อา ก็
นอกจากว่าระยะรถห่างกันจริงๆถึงจะมองเห็นแต่
ค่ะ ใช่
ระยะประชิดมองไม่เห็นแน่นอน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมาเติมจุดบอดให้เราขับรถปลอดภัยมากขึ้นการมองเห็นของคันข้างหลังปลอดภัยมากขึ้นลดอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่งแล้วต่อมาก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังสปอยเลอร์หลังมีอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตัวมีสติกเกอร์คานิวาล
อา
เวลาเหยียบเบรกนี่โชว์สวยมากกลางคืน
Scuff plate ตรงนี้เลย
ใช่ตัวนี้ก็คือ scuff plate หกชิ้นตัวมาใหม่ตัวนี้ก็คือจะมีดีไซน์ลายเส้นคานิวาล
ค่ะ
ก็คือดูแล้วโอ้โหสวยครับสะดุดตา
ใช
เปิดประตูออกมาบวกความหรูหราภายในพื้นทุกอย่างลงตัวครับผมพาน้องอ้อมมาดูรอบคันแล้วใช่ไหมครับ
่ ค่ะ ค่ะ
เราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรแต่งมาใหม่ๆบ้าง
ได้เลยค่ะ อัน ท่านผู้ชมคะ เราก็เข้ามาด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งด้านในนะคะ กว้างขวางมากๆ แล้วที่สำคัญค่ะ หรูหราตัวเบาะนะคะ นั่งสบายมากๆเลย แต่อยากจะถามพี่สุชาติค่ะว่า
ครับผม
พี่สุชาติตกแต่งอะไรไปแล้วบ้าง ทำไมถึงหรูหราขนาดนี้
โอ้โหข้างในต้องบอกว่าจัดเต็มเลยครับสำหรับคราวที่แล้วหรือว่าทุกๆงานหรือคำถามที่ลูกค้าตั้งมา
ค่ะ ค่ะ
เบาะมีนวดไหมเบาะทำงานยังไงใช้งานยังไงปีนี้มาแบบจัดเต็มตอบโจทย์ทุกปัญหาเลยครับก็เรามาดูที่ตัว
ค่ะ
วี ไอ พี ก่อนครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่าในส่วน วี ไอ พี เนี่ยครับก็คือฟังก์ชันของเบาะก็เหมือนเดิมครับเป็นเบาะไฟฟ้าหกทิศทาง
ค่ะ
พร้อมตัวสไลด์หลบซุ้มล้อสไลด์หลบซุ้มล้อคือยังไงถ้าโดยปกติถ้าเราไปลองในรถ standard ที่ยังไม่ไม่ไม่ได้แต่งครับเวลาถอยปุ๊บมันจะชนซุ้มล้อซึ่งถอยได้นิดเดียวจะทำให้เรานั่งไม่สบายตรงนี้ก็คือมาตอบโจทย์แล้วครับสามารถ
ค่ะ อา
หลบซุ้มล้อแล้วดึงเข้ามาข้างในได้อีก
ค่ะ อ๋อ ก็คือแบบทำให้เราถอยได้
ใช่ได้มากขึ้นน่าได้มากยิ่งขึ้นนี่ก็คือมันจะตอบโจทย์ในการใช้งานแต่ถ้ากรณีเราไปกันหลายท่านนะก็ยังสามารถปรับมากลับมาในในระดับเดิมได้
ลึกมากยิ่งขึ้น ค่ะ
ฟังก์ชันของตัวเบาะก็คือเนี่ยครับการดีไซน์ของตัวเบาะไม่ว่าจะเป็นสวิตช์เอยใช่ไหมครับลายเส้นของไฟเอยอย่างเงี้ยก็คือปิดประตูเข้าไปเนี่ยจะแผ่วๆออกมาแสงจะสวยมากกลางคืน
สวยจริง ๆ นะคะ
อารมณ์เหมือนอยู่ในโรงแรมหรูๆอย่างเงี้ยครับแล้วที่สำคัญมีระบบนวดมันมีสองอย่างครับคือหนึ่งเราเคยนั่งไหมครับเวลานั่งแล้วเบาะมันไม่รับหลัง
ใช่ ใช่ แล้วจะปวดหลังมากเลยพี่เพื่อนคะ
ใช่ครับใช่ครับต้องหาหมอนมาหนุนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เอาหมอนทิ้งได้เลย
อ๋อ เอาทิ้งเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ทิ้งเลยครับหมอนทิ้งเลยตอนนี้เราจะเป็นถุงลมออกมา
ค่ะ
สามารถปรับระดับตามที่เราต้องการว่าเราต้องการให้แบบรับหลังมากน้อยแค่ไหนทีเนี้ยตรงนี้ก็คือจะ
ค่ะ
support มากขึ้นยังไม่พอนะครับ
ค่ะ
ข้างหลังไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวแถวหลังเราก็มีการปรับปรุงรางอีกรางยังไงครับถ้าเมื่อก่อนก็คือเราต้องถอดแถวสุดท้ายออก
ค่ะ อา
ถอยหลังสุดได้แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ
ค่ะ
อุปกรณ์ใหม่ที่เราได้มาเบาะแถวที่สี่ยังคงอยู่เหมือนเดิมสามารถปรับแถวสามเลื่อนทับแถวสี่เกยแถวสี่ได้
อ๋อ ค่ะ ก็คือหมายถึงว่า ถ้าหากว่าเราเนี่ยเดินทางกันแค่ สอง ท่าน สาม ท่านเราก็พับเบาะเก็บ
ครับผม ใช่ครับ
อาแต่ว่า
แล้วปรับให้สุดนอน
นอนสบายเลยใช่ไหมคะ
สบายๆเลยครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยญาติพี่น้องเยอะมาก
ครับ ครับ
นะ อยากจะขนไปเยอะๆเราก็ดึงเบาะข้างหลังขึ้นมาเพื่อให้แบบว่าโดยสารได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับกระเป๋าเราก็ไปวางบนแหลกหลังคาอ่าเห็นไหมแหลกเรามีประโยชน์แล้วนะทีนี้ครับอ่าเห็นไหมครับก็อย่างที่บอก
อา ค่ะ อา นอกจากจะสวยงามแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วมาดูโซนข้างหน้าครับ
ค่ะ
โซนข้างหน้าโอ้โหตัวนี้ผมบอกผมชอบมากเลยครับไอ้คือตัวโต๊ะตัวนี้ครับ
ยังไงเอ่ย?
ชิ้นงานตัวนี้เป็นตัวโต๊ะเขียนหนังสือมาแล้วมีที่ชาร์จมือถือด้วยไว้ได้ชาร์จส่วนใหญ่ชีวิตของเราครึ่งหนึ่งอาจจะอยู่ในรถก็ได้สำหรับบางท่านนะครับมาก็คือการทำงานเนี้ยถามว่ามีประโยชน์ตรงไหนก็อย่างที่ผมบอกครับเนี่ยครับจากกิจวัตรประจำวันที่เราโอ้โหเร่งรีบอย่างเงี้ยครับตรงนี้ระดับผู้บริหารต้อง
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
อืม
แต่ถ้าลูกค้าเฮ้ยมันเกะกะว่าไม่ชอบอย่างเงี้ยไม่มีตัวใหม่ไหมเราก็ยังมีเบาะที่มีโต๊ะ
ค่ะ อา
ออกมาให้ลูกค้า
ที่เปิดออกมาแล้วก็เป็นโต๊ะอีกทีเหมือน
ใช่
Launcher
สินค้าเราก็มีให้เลือกตามเคยครับอย่างที่บอกว่ามีให้เลือกมีให้ลอง
ค่ะ
ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าทำยังไงแล้วมันตอบโจทย์กับตัวเองอย่างเงี้ยครับคอนโซลกลาง
อาคอนโซลกลาง
ปกติเปิดมาจะโล่งๆไม่มีที่เก็บของ
ค่ะ
ตัวนี้เราก็สั่งที่เก็บของสำหรับวางเหรียญวางบัตรวางโทรศัพท์อย่างเงี้ย
อา ก็คือแบ่งเป็นช่อง ๆ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือวางเป็นระเบียบ จัดระเบียบได้ง่ายยิ่งขึ้น
ใช่ครับใช่
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมคะ ภายในบูธของ scd autoseats เนี่ยตอบโจทย์ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหรูหรา ความสะดวกสบาย ความทันสมัยนะคะ และไหนจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งรถที่ตรงรุ่นเลยจากเกียร์นะคะรวมไปถึงพระเอกของเราค่ะ
ครับผม
เจ้า Gen สี่ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ เอ่อจับจองรถเกียร์มาแล้ว แล้วก็อยากจะดูฟังก์ชันในเรื่องของการตกแต่งเพิ่มเติม มาหาพี่สุชาติได้เลยนะคะ
ครับผม
และสุดท้ายค่ะพี่สุชาติฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยไหมคะ
ครับผม ครับ ก็คืออย่างที่ผมเรียนครับ ตอนนี้เรามีรถจริง
ค่ะ
อุปกรณ์จริง ติดตั้งค่อนข้างครบแล้วครับทีเนี้ย
ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ลูกค้าหาเวลาเข้ามาลองดู
ค่ะ
ลองชมดูว่างานติดตั้งการดีไซน์การออกแบบจะลงตัวแค่ไหน
อ่า
อาจจะดูแค่ในคลิปยังน้อยไปนะครับ มีเวลามาดูงานจริง
ค่ะ ใช่แล้ว
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะเนาะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกไปว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เชิญมาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์บูธ
ครับผม
scd autoseats นะคะ และใครที่อยากจะติดตามพี่สุชาติ รวมไปถึงอยากจะพูดคุยกับพี่สุชาติค่ะ ก็ติดตามได้นะคะที่เบอร์ด้านล่างนี้ออมใส่ไว้ให้อยู่แล้วทุกๆคลิปเลยเอาละค่ะ และในวันนี้คลิปนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ